ยกลังเลย
แอนเอาข้าวไหมอ่ะ
จ้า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  เอา
น้ำมันต์ชอบกินอะไร
แม่ไม่มากินข้าวเหรอ
เอาแม่บ่อยาก
อยากแบบอยากไม่อยาก
เบิ่งให้ได้เด้อว่าเห็น
เพิ่นห่วงแม่เพิ่นเป็นลังเกลือแท้ แต่เก่าคือบ่ถูกฉันจะเกลือ
น้ำมันเลย
หาเนี่ย นะไปทางพูดครับนะไป
เดินไปหมดลูกคุณตา
ตามนี้ที่ได้ถือกล่อง รับไปอีก
จ้า
เออ
เอา
กินข้าว
แอร์อ่อนขนาดเลย
ไปไปเบิก
ก็ทำแอร์มันอ่อนขนาดเลย
มันมาว่างแล้วเขาไปนั่งเล่นเลยนะ
ไปเบิดเลย
เอารถตกมาตก
อ๋อ
นั่นว่าค่อยซื้อ
เจ้าผู้ใด
เร็ว
ไปไปแต่บ้านเข้าไป
ซู2 วิไงความเร็วฉันอะ
โหหันหน้ามาซึ่งเห็น
ข้าวกับไข่ข้าวมาอยู่เอาไหม
มีสัตว์อ่ะ
ครับแจ
ปากเสือเหรอ
เอา
อ๋อเออลืม เอาไม่เอามันห้อน ปิดประตูนะลูก
เพิ่นเปิดผ้าออกไปมาหันเลย
เหมือนกันไหม
ทั้งหมดเลย
ไม่เป็นไร กินเลยน้องวางกิน
ข้าวมันแตก ข้าวมันแตกข้าวมันแตก
กินเลย
มันเป็นที่เหนียวหรือเปล่า
กินหมดแล้ว
ตอนเขาอยากกินคั่วค่ะ รู้จะนึ่งข้าวเหนียวก็เลยไม่ซื้อข้าวมาให้
จ่าไปไหนจ่า
ไม่สวย
นู่นอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้แบบซื้อข้าวเหนียวมาหาแล้วมานึ่งให้ค่ะ
จ่าครับทำคลิป
ข้าวเหมือนกัน ข้าวร้อน ยกไปของเขา แข็งของเขา เอาข้าวหน่อยดีกว่า
กินข้าว
อ่อนกว่า
มาจ่ามา
ข้าวตัวนี้อ่อนกว่า
ว่างนุ่มไปเลยเอาสิว่างนุ่ม
ยังอ่อนอยู่
ยัง
ว่างก็คือยัง
ว่างอยู่นี่นะ
นั่นนี่ก็ได้ เรื่องโต๊ะอ่ะ
นี่ละเอาไปใกล้
เอา
ซื้อข้าวเยอะมาก
เอาอย่าง
ตั้ง
แต่ของนางเลิกกับบัง
นั่งเลยนั่งเลย
แป๊บนึงก่อนจะนั่งหิวยังไม่ตักข้าวมาเลย
เยอะแยะ
เอาลูกไว้เถอะ
ไม่สินั่งอยู่ ข่อยสิไปเบิ่งกล้องว่าเห็นผู้ใดแน่ข่อยสิไปยกขึ้น มันจะบ่ได้เห็นแต่หัวเจ้า ยกขึ้นสูงๆเด้อจังซี่มันจังสิเห็น
เบิ่งนะ
ตำจะเห็นคือจะอ่อน
บ่เห็นแล้วเห็นหัวเห็นแต่หัวเพิ่นน่ะ แบบนี้มันจังเห็น หันหน้าไว้ก่อนเด้อสิกดภาพนิ่ง แหน่ โอเค มาแล้ว
นี่ก็ได้ เห็นกล่องว่าได้เลยเนาะเนี่ย
บ่ได้ดอก ตื่นเต้น เห็นสองไงดอกบ่ได้แต่หาฟันออกมาขึ้น
ไปเดินทางวันนี้เหรอคะ
จ้า
จ้าเอา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่
ปั่นมาก็ได้
ใจเอ็นป้าสมรเสือ
อืม
ค่ะเดินทาง
สามช่อง
สามช่องนี่
ครับผมขอบคุณครับ มาเด้อครับแซ่บเหมือนกัน
เพิ่นรีวิวรถเมื่อคืนน่ะเพิ่นได้บักหลาย เสียว่ายายที่คนทางเป็นเขาสั่งบ่เป็นหยังให้ใช้เอ็มส่งให้4 นาทีส่งให้ยายเลยเด้อ เดี๋ยวยายไปต่อ
จะออกไหมเนี่ย
แล้วหนาอยู่มาส่งให้ยายเลยต่อเดี๋ยวเอาไปต่อที่เดี๋ยวเฮาส่งไลน์กันแต่ส่งมาในไลน์เอาเพื่อใน อย่างง่ายกว่า
เราแอดไลน์ผมแอดไลน์
นั่นแหละส่งเอาแค่4 นาทีก็ได้ เดี๋ยวจะเก็บใส่ บ่ได้ลงงานดอกอีก2-3 มื้อคนแหละเอาไปเก็บให้ซื้อ
ป้าสมรถ้าถ่ายคลิปน้ำมันไว้อะก็ลงนะ
บ้านนี่
เราต้องดู
ลงกับใคร
อันนี้ลงไปอันที่ไปห้าไปม่วงม่วงซื่อ
เจ้าใส่คำเองอยู่บ่
ลงแบบมันเลยอะไรไม่ตรงไว้
เขาพูดอะไรกันดีค่ะ
ข้างล่าง
ไม่ ท้องอิ่มแล้วช่วยกินเขาไหม
เดี๋ยวกินเยอะๆจะโต
กินมาแต่เพื่อนแล้วกินอย่างเนาะแต่เพื่อน โอ้ อันนี้จักโมงเลย
ตำของมือนั้นที่แตกยังขนาด
แม่นบอก
ป้าเขาอยู่แต่
เขาตำบอก ที่ดีบอก
อันนี้เต่านี่กุ้ง
มาเช้า
ไม่ยากก็เป็นไปแล้ว
เดี๋ยวมาโชว์ลีลาอีกเด้อ
ของกับพวกคน
แล้วคนที่เห็นกิน กินนะเนี่ย ตบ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 เด็ดกินเด็ดกิน
กินกับต้มตับไก่ กินหลายๆเดินทาง กินหลายๆเดินทางจะไปจอดรถอยู่ ได้เงินหอดคนได้มั้ง ได้ที่จะหอดแรงหมดเลย
ไปเรื่อย ไปเรื่อย ร่องเป้า
แบบ มันกันคือลอยโลเลยจากนี้ไป
แรงครับ
บ่ได้พักเลยบ่ได้จอดเลยบ่
พักคือเขาของน้ำเนี่ย
จอดดูว่า
กินเขา
ที่เสียว่ายายหมอนจอดไว้บ่อย
ไปโกงไป
ยายจอดทุกปั๊ม ก็ยายกั้นไม่ได้
ยายมา
เขาของน้ำ
พี่บริษัทเป็นเพื่อน
ของน้ำ
เอ้ายาชิมา
ซ้อนเบิดอ่ะ
ทนาย ก็ถ่ายคลิปแล้ว
เอ้าเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
ต่อไปก็ช่องไปเลย เข้า
ต่อแนวอื่น
โอ้ลงแล้วลงแล้ว
เอาไปต่อแล้วกันที่เหลือ
ไปหาต่อแนวอื่นเอาก็ยากดอกป่ะ
มีอะไร
อืม
ไม่ได้พูดอะไรมากแล้วก็
อืม
เดียวเดี๋ยวมาบอกเห็นนาย
ซ้อนเหมือน
เรียบร้อยบ่มีปัญหา
เด้อแป๊บหนึ่งเด้อ ป้า3 วิได้บ่
ฮะ
3 วิ
โอ้เรียบร้อยปิด
มันสิมันเต็มแล้ว มัน18 นาทีนะ
3 วิ 3 วิ
เออ3 วิได้บ่เพราะว่ามัน18 นาทีแล้วเออโอเค
ยืนตรงนั้นแหละไม่ต้องมา ตรงนั้นแหละ
ใกล้แล้วหนึ่ง เอายกมือเลยทุกคนขอจะแคปภาพ
มาต้องมาต้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เหลือ1 วิโอเค สวัสดีค่ะ